สิ้นสุดการรอคอย เจมส์จิ เต้ย และมาตาลดามาแล้ว ปล่อยโปสเตอร์มาแล้วจ้าสำหรับละครโรแมนติกเรื่องใหม่ของช่องสามอย่างมาตาลดา ที่นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ และเต้ยจรินพร ร่วมด้วยริววชิรวิทย์ และอแมนดาออบดัม พร้อมทีมนักแสดงชั้นนำอีกคับคั่ง โดยมีคิวให้ได้ชมกันตอนแรก วันอังคารที่ หก มิถุนายนนี้สำหรับมาตาลดาเป็นเรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวแสนซื่อมองโลกในแง่ดี และหลายคนคิดว่าเธอเพี้ยน กับเขาคุณหมอปุริม ที่สังคมมองว่าแสนเพียบพร้อม ทั้งที่ความจริงแล้วเขาอาจจะขาดมากกว่าใครหลายๆคน เธอและเขาจึงนับได้ว่าต่างคนต่างมาเติมเต็มหัวใจให้กันและกัน ทุกคนมองว่าเธอเป็นผู้หญิงแปลกพิลึกที่น่าสงสาร และเขาเป็นผู้ชายสมบูรณ์แบบที่น่าริษยา สังคมมันเบี้ยวหรือคนพวกนี้ความคิดตื้นเขิน ถึงได้มองทุกอย่างกลับด้าน เขาต่างหากที่น่าสงสาร เธอต่างหากที่น่าริษยา